นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นเพื่อสานต่อพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริจำนวนมากเพื่อประโยชน์สุขของอนาราษฎรและเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าอาทิ โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในภาคตะวันออก และโครงการอ่างเก็บน้ำต่างๆทั่วทุกภูมิภาค โครงการส่งเสริมอาชีพอันเนื่องมาจากพระราชดำริเช่นโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำกว่าร้อยโครงการและทรงรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำหลายพื้นที่ทั่วประเทศเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆ เสด็จพระราชดำเนินไปในพระราชพิธีสำคัญทางพุทธศาสนาอาทิ การพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตตามฤดูกาล การบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินและเสด็จขึ้นพระบรมบรรพตสักการะพระบรมสารีริกธาตุณวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ทรงเชิดชูสมณสงฆ์ผู้ปฏิบัติชอบเพื่อเป็นกำลังสืบต่อพระพุทธศาสนา ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านการแพทย์และสาธารณสุข นอกจากติดตามกิจการและผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งอย่างสม่ำเสมอแล้ว เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชทรัพย์อุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยแก่โรงพยาบาลและสถานพยาบาลทั่วประเทศ ทรงรับเป็นพระราชภาระในการจัดหารถตรวจเชื้อชีวนิรภัยจัดสร้างห้องตรวจหาเชื้อจัดถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคและจัดตั้งโรงครัวพระราชทานช่วยเหลือประสบนิกร โดยมีจิตอาสาโครงการจิตอาสาพระราชทานที่ทรงจัดตั้งเป็นกำลังสำคัญในการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน น้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ยังแผ่ไพศาลไปถึงเด็กและเยาวชน ทรงเกื้อหนุนการศึกษา โดยพระราชทานทุนการศึกษาทั้งทุนเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่เด็กกำพร้าที่ครอบครัวประสบสาธารณภัย เด็กที่เรียนดีแต่ยากไร้ และทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนทุกระดับชั้นที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและมีความประพฤติเรียบร้อย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รัฐบาล และปวงชนชาวไทย